เจาะประเด็นข่าววันนี้ครับยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของการนำแรงงานไทยในอิสราเอลให้กลับไทยอย่างปลอดภัยโดยเร็วที่สุดนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่าภาครัฐมองแล้วว่าสถานการณ์ก็มีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้นและขยายวงกว้าง ดังนั้นครับแรงงานไทยในอิสราเอลต้องรีบตัดสินใจในการเดินทางกลับ นะครับท่านผู้ชมที่มีญาติพี่น้องที่ทำงานอยู่ก็ต้องโทรศัพท์ไปบอกนะว่ากลับมาก่อนเพราะถ้าเกิดว่าเหตุการณ์รุนแรงขึ้นเนี่ยนะครับการที่จะอพยพแรงงานไทยไปยังสนามบินการที่จะเอาเครื่องบินไปรับเครื่องบินจะออกเนี่ยมันก็ยากลำบากมากนะครับกลับมาแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้กระทรวงแรงงานก็มีการเตรียมตำแหน่งงานว่างกว่า หกหมื่น ตำแหน่งไว้รองรับ หลากหลายมากนะฮะหลากหลายประเภทงานหรือบางคนบอกว่าผมมีทักษะมี skill ที่สามารถทำงานต่างประเทศได้ กระทรวงแรงงานก็พร้อมที่จะประสานไปยังประเทศต่างๆที่เขาก็ต้องการแรงงานไทยไปทำงานอยู่แล้วโดยเฉพาะงานด้านปศุสัตว์ด้านการเกษตร แล้วก็มีแรงงานบางส่วนบอกว่าการที่จะไปทำงานต่างประเทศไปทำงานอิสราเอลเนี่ยผมกู้หนี้ยืมสินผมเป็นหนี้อยู่ จะกลับมานี่ก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าภาครัฐเห็นถึงปัญหานี้ล่าสุดครับคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติงบครับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท กับโครงการสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยในอิสราเอลนี่แหละ เพื่อเอาเงินตรงนี้ครับไปชำระหนี้สินที่กู้ยืมมาเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำงานที่อิสราเอล หรือจะเอาไปลงทุนประกอบอาชีพก็ได้ครับ คุณสมบัติง่ายๆครับผู้ที่จะมากู้ตรงนี้ก็คือต้องเป็นแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลซึ่งจากข้อมูลของกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับก็มีอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป อายุผู้กู้บวกกับระยะเวลาผ่อนต้องไม่เกิน หกสิบ ปีพูดง่ายๆว่าถ้าคุณกู้ตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยนะครับระยะเวลาผ่อนก็ยาวนาน เงื่อนไขก็คือกู้ได้รายละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ที่สำคัญครับเวลาเราจะกู้เงินต้องอยากจะรู้ว่าเอ๊ะและดอกเบี้ยยังไงดอกเบี้ยต่ำครับดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปีเท่านั้นเองเพราะภาครัฐเขาชดเชยให้ร้อยละสองต่อปีนี่แหละครับ เป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำครับท่านผู้ชมครับที่สำคัญก็คือระยะเวลาผ่อนนานครับไม่เกินยี่สิบปีแถมครับปลอดจากการชำระเงินต้นในช่วงสิบสองงวดแรก สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำระยะเวลาผ่อนนานนะครับแถมยังไม่ต้องผ่อนเงินต้นในช่วงสิบสองงวดแรกด้วยนี่แหละครับจัดเตรียมสินเชื่อไว้ให้เป็นสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยในอิสราเอล ก็ต้องย้ำแล้วครับว่าถ้าแรงงานไทยในอิสราเอลที่กลับมาแล้วหรือกำลังจะกลับสนใจสินเชื่อนี้รีบเลยนะครับไปติดต่อที่ธนาคารออมสินและธกสนะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด หรือจนกว่าจะครบวงเงิน คือธนาคารออมสินและธกสนี่เขาเตรียมวงเงินสินเชื่อนี้ไว้ธนาคารละ หนึ่งพัน ล้านบาท เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบตัดสินใจกลับมานะครับ และมาขอสินเชื่อตัวนี้ ดอกเบี้ยต่ำผ่อนนาน จะเอาไปชำระเงินกู้หรือจะเอาไปประกอบอาชีพก็ได้ เพราะฉะนั้นครับแรงงานไทยในอิสราเอลที่ยังมีอีกจำนวนมากนะฮะที่ยังไม่กลับรีบตัดสินใจกลับมานะครับ กลับมาแล้วมาขอสินเชื่อก็ได้นะครับ หรือจะทำงานต่างๆ ซึ่งกระทรวงแรงงานก็เตรียมตำแหน่งงานว่างไว้รองรับ หรือจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศประเทศที่ปลอดสงครามก็ได้ กระทรวงแรงงานก็พร้อมประสานให้ แต่ตอนนี้รีบกลับมาก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ